สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษานะครับกับคุณครูยุทธพันธ์พงษ์ไพรนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่4ครับอาณาจักรสุโขทัยในหัวข้อเรื่องการปกครองครับเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้วนะครับคุณครูก็คาดหวังว่านักเรียนจะสามารถนะครับที่จะบรรลุมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ครับมาตรฐานการเรียนรู้ที่4.3 ครับเข้าใจความเป็นมาของชาติไทยวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยมีความรักความภาคภูมิใจและธำรงความเป็นไทยครับในตัวชี้วัดนะครับม.1 ข้อที่2ครับที่ว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยในด้านต่างๆครับและเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้จบนะครับคุณครูก็คาดหวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถนะครับผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ต่างๆดังนี้ครับข้อแรกนะครับนักเรียนจะสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยได้ครับข้อที่2นะครับนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยในด้านการปกครองได้และข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนจะเห็นความสำคัญและประโยชน์ในการศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยครับเอาละครับนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับและก็ร่วมกันนะครับที่จะทำกิจกรรมนะครับเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองในสมัยสุโขทัยกันนะครับ มาที่กิจกรรมแรกครับนักเรียนคุณครูมีข้อความนะครับจากหลักศิลาจารึกนะครับมาให้นักเรียนได้วิเคราะห์กันนะครับ ข้อความนี้นะครับได้เขียนไว้ว่า เมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบอกเอาจังกอบในไพร่ลู่ทาง เพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจักใคร่ค้าช้างค้าใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้าไพร่ฟ้าหน้าใส จากข้อความนะครับนักเรียนคิดว่าแสดงเห็นถึงสิ่งใดครับ นักเรียนก็คงจะได้อ่านนะครับแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นว่าข้อความนี้นะครับได้ทำให้เรานะครับได้เห็นภาพของสมัยสุโขทัยใช่ไหมครับว่าวิถีชีวิตเป็นอย่างไรนะครับเราจะเห็นภาพของความอุดมสมบูรณ์นะครับในประโยคที่กล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับแสดงว่าเรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารและมีอาหารที่นะฮะอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันในเรื่องของการค้าขายก็เป็นไปอย่างอะไรฮะอิสระเสรีที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ประโยคสุดท้ายเลยนะครับก็คือไพร่ฟ้าหน้าใสนะครับก็คือการที่ประชาชนนะครับหรือชาวพลเมืองในสมัยสุโขทัยล้วนแต่อยู่อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับและนักเรียนคิดว่านะครับข้อความนี้นะครับเกี่ยวข้องกับระบบการปกครองนะครับของเมืองสุโขทัยในลักษณะอย่างไรครับ แน่นอนครับการที่นะครับจะเกิดลักษณะที่ว่านี้ได้นะครับก็คือสุดท้ายเลยไพร่ฟ้าหน้าใสเนี่ยนะครับแต่ต้องมีการจัดระเบียบการปกครองอย่างดีใช่ไหมครับประชาชนถึงจะอยู่อย่างมีความสุขได้แต่เอ๊ะนักเรียนครับแล้วในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับเขามีลักษณะของการปกครองอย่างไรล่ะนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการปกครองนะครับในสมัยสุโขทัยกันนะครับ แต่ก่อนที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคุณครูก็มีคำถามนะครับมาถามนักเรียนนะครับนักเรียนครับเมื่อกล่าวถึงอาณาจักรสุโขทัยนะครับนักเรียนจะนึกถึงสิ่งใดบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบการปกครองของสมัยสุโขทัยครับ นักเรียนนึกถึงสิ่งใดกันบ้างครับหลายคนนะครับที่เคยได้ยินมาอาจจะนึกถึงเรื่องของกฎหมายใช่ไหมครับบางคนไม่นึกถึงการปกครองนะครับพ่อปกครองลูกนะครับบางคนไม่นึกถึงการปกครองแบบธรรมราชานะครับถ้าเกิดนักเรียนตอบประมาณนี้แสดงว่านักเรียนตอบถูกนะครับแสดงว่าพอมีความรู้กันมาบ้างแล้วนะครับแต่บางคนอาจจะทำไมครับยังไม่มั่นใจในความรู้ของเราหรือทำไมครับเอ๊ะที่ฉันรู้นั้นมันถูกต้องหรือเปล่านะครับคุณครูจะเวลานักเรียนนะครับในการไปหาคำตอบนะครับในการไปหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองในสมัยสุโขทัยนะครับผ่านการไปรวบรวมข้อมูลจากหนังสือตำราเอกสารต่างๆนะครับหรือข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับคุณครูจะเวลานักเรียนเนี่ยสักประมาณ10นาทีนะครับในการไปรวบรวมข้อมูลแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วประมาณ10นาทีนะครับนักเรียนคงได้ข้อมูลมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยนะครับนักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราจะข้อมูลนักเรียนที่หามาได้และอยู่ในมือนักเรียนตอนนี้นะครับมาใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมพร้อมๆกันนะครับ มาที่คำถามแรกเลยนะครับนักเรียนครับพระมหากษัตริย์นะครับที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะครับมีทั้งหมดกี่พระองค์และแต่พระองค์มีพระนามว่าอย่างไรบ้างครับ ข้อนี้ง่ายเลยใช่ไหมครับครูเชื่อว่าถ้าไปหามาข้อมูลแรกที่จะปรากฏที่เราเห็นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับรายพระนามของพระมหากษัตริย์นะครับสำหรับนะครับพระนามของพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะครับถ้าเรียงตามลำดับนะครับมีดังนี้นะครับก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตจากนั้นนะครับก็เป็นพ่อขุนบ้านเมือง ต่อด้วยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สมัยถัดมาเป็นสมัยของพญาเลอไทย ถัดมานะครับเป็นพญาง้วนำถุม จากนั้นนะครับเป็นพระมหาธรรมราชาที่1หรือพญาลิไทย ต่อด้วยรัชกาลของพระมหาธรรมราชาที่ 2 ต่อด้วยพระมหาธรรมราชาที่ 3 หรือไสลือไทย และสุดท้ายนะครับ ในสมัยรัชกาลที่9นะครับก็คือพระมหาธรรมราชาที่4นะครับหรือบรมปานนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยทั้งหมด 9 พระองค์นะครับ นักเรียนก็คงจะได้ข้อมูลตามนี้มาแล้วใช่ไหมครับแล้วนะครับนอกจากจะเรียนรู้ว่าเรามีพระมหากษัตริย์กี่พระองค์ในสมัยสุโขทัยนะครับนักเรียนครับในสมัยสุโขทัยนะครับเรามีการปกครองนะครับในระยะแรกเป็นอย่างไรกันครับนักเรียนพอจะทราบกันไหมครับ สำหรับในระยะแรกนะครับของการปกครองสมัยสุโขทัยเนี่ยก็ยังมีความต่อเนื่องนะครับกับสมัยก่อนหน้าคือยุคสมัยก่อนเรียกว่าอะไรฮะในยุครัฐโบราณเนี่ยยังมีความลักษณะคล้ายๆคลึงกันอยู่นะครับเป็นอย่างไรกันล่ะนะครับก็พบว่านะครับการปกครองในสมัยสุโขทัยสมัยแรกนะครับเราจะเรียกว่าการปกครองแบบนครรัฐนะครับก็คือแต่ละเมืองนะครับจะมีการปกครองตนเองอย่างอิสระเสรีนะครับโดยมีพ่อเมืองเป็นของตนเองนะครับแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อเมืองหรือแต่ละหัวเมืองนะครับก็จะขึ้นตรงต่อเมืองสุโขทัยนะครับตรงนี้ก็คือลักษณะของการปกครองแบบนครรัฐนั่นเองนะครับนักเรียนคิดว่าการปกครองนะครับแบบนครรัฐนี้นะครับก่อให้เกิดผลดีหรือไม่อย่างไรครับ ก็พบว่าก่อให้เกิดผลดีนะครับในแง่ที่ว่าก่อให้เกิดอิสระนะครับในการปกครองตนเองในแต่ละหัวเมืองนะครับแต่ขณะเดียวกันก็จะมีความสัมพันธ์อันดีกับสุโขทัยซึ่งเป็นรัฐศูนย์กลางณตอนนั้นนะครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าการปกครองในสมัยสุโขทัยนะครับสามารถแบ่งได้กี่รูปแบบนะครับและใช้เกณฑ์ใดในการแบ่งนะครับ สำหรับระบบในการปกครองสมัยสุโขทัยนะครับเราพบว่าสามารถแบ่งได้ทั้งหมดนะครับ2รูปแบบด้วยกันระบบแรกนะครับก็คือเรียกว่าแบบพ่อปกครองลูกนะครับแบบที่2นะครับก็คือแบบธรรมราชาอันนี้คือลักษณะนะครับของการปกครองที่โดดเด่นเลยสมัยสุโขทัยนะครับมาที่ระบบการปกครองสุโขทัยแบบแรกครับคือแบบพ่อปกครองลูกนะครับในสมัยนี้นะฮะเริ่มต้นเนี่ยเราพบว่าสุโขทัยนะครับยังเป็นรัฐเล็กๆนะครับมีประชากรมีไม่มากนะครับฉะนั้นเองนะครับการที่มีประชากรในเมืองที่ไม่มากนี้เองนะฮะจึงก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่าง ใครครับผู้ปกครองก็คือตัวของพ่อขุนนะฮะหรือที่เรียกว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองกับส่วนของใครครับประชาชนต่างๆนะฮะทำให้เกิดความใกล้ชิดกันมากจึงเปรียบเสมือนกับคนในครอบครัวเดียวกันนะครับฉะนั้นการที่เจ้าเมืองปกครองนะครับไพร่ฟ้าประชาชนเนี่ยเราจึงบอกว่าคล้ายๆกับการที่พ่อปกครองลูกนะครับ และนักเรียนทราบไหมครับว่ามีสมัยใดบ้างนะครับที่มีการปกครองนะครับในรูปแบบนะครับพ่อปกครองลูกครับ สำหรับรัชกาลที่มีการปกครองนะครับได้แก่พ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับพ่อขุนบานเมืองนะครับและรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ นักเรียนคิดว่าการปกครองในสมัยสุโขทัยนะครับแบบพ่อปกครองลูกนะครับส่งผลดีหรือไม่เพราะเหตุใดครับ เราก็ต้องตอบนะครับว่าส่งผลดีนะครับเพราะว่ามันมีความเหมาะสมกับในสมัยนั้นที่ไหมครับประชากรมีจำนวนไม่มากนะครับการปกครองลักษณะของพ่อปกครองลูกจึงเป็นการปกครองที่ไหมค่อนข้างใกล้ชิดนะครับและผู้ปกครองเนี่ยทำไมครับเรียกว่าเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหลายๆอย่างนะฮะของคนที่อยู่ภายใต้การปกครองนะครับฉะนั้นจึงก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองนั้นนะครับ มาที่การปกครองรูปแบบที่2ครับก็คือการปกครองแบบธรรมราชานะครับการปกครองแบบธรรมราชานะครับ เริ่มมีขึ้นนะฮะในเมื่อช่วงของการที่พุทธศาสนานะครับเริ่มเข้ามาอยู่อิทธิพลในรัฐสุโขทัยนะครับพระมหากษัตริย์ก็เลยเอาแนวคิดทางศาสนาพุทธนะครับมาปรับประยุกต์ใช้ในการปกครองนะครับเกิดการปกครองโดยที่เรียกว่าธรรมราชาก็คือการใช้หลักธรรมมานำในการปกครองนะครับสำหรับรัชกาลนะครับที่มีการใช้ลักษณะแบบนี้มาใช้นะครับก็คือรัชกาลตั้งแต่สมัยของพระมหาธรรมราชาที่1ถึง4นะครับแต่ตรงนี้นักเรียนครับคุณครูอยากจะให้ข้อมูลนักเรียนเอาไว้นิดนึงนะครับการที่เราเรียกว่าสมัยพระมหาธรรมราชาที่1ถึง4เนี่ยนะครับไม่ใช่พระนามของพระองค์ตั้งแต่สมัยแรกนะครับแต่เป็นการที่นักประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมีการกำหนดให้รัชสมัยของพระองค์เนี่ยเรียกว่าสมัยใดเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะครับ นักเรียนคิดว่าการปกครองในสมัยสุโขทัยนะครับแบบธรรมราชานะครับส่งผลดีต่ออาณาจักรสุโขทัยหรือไม่เพราะเหตุใดครับ จากตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการปกครองแบบธรรมราชาคือการที่ผู้ปกครองหรือพระมหากษัตริย์นะครับนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนานะครับมาปรับประยุกต์ใช้นะครับในการปกครองฉะนั้นนะครับเมื่อพระมหากษัตริย์นะครับนำหลักธรรมในศาสนาพุทธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมีเมตตานะครับความอุตสาหะความมีขันติความอดทนความไม่โกรธอะไรอย่างนี้นะครับมาปรับประยุกต์ใช้นะครับก็ส่งผลให้ไหมครับประชาชนหรือไพร่ฟ้าอยู่ในเมืองเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับและก่อให้เกิดความเจริญนะครับในเรื่องของการเมืองปกครองตามมาและนะครับในหลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองเหล่านี้เองค่อยๆพัฒนาการนะฮะในรูปแบบของธรรมราชาเนี่ยส่งผลนะครับมาสู่การปกครองนะฮะในปัจจุบันนี้นะครับที่พระมหากษัตริย์ก็ยังคงมีความเป็นธรรมราชาอยู่นั่นเองครับ นักเรียนครับและนักเรียนคิดว่าสมัยสุโขทัยนะครับมีการจัดระเบียบการปกครองเป็นอย่างไรครับ เมื่อพูดถึงการจัดระเบียบการปกครองในสมัยสุโขทัยนะครับเราก็สามารถแบ่งรูปแบบการจัดระเบียบการปกครองนะครับได้2รูปแบบด้วยกันนะฮะในรูปแบบที่1นะครับคือการปกครองส่วนกลางนะครับก็คือส่วนของนครราชสุโขทัยนั่นเองและส่วนที่2ครับก็คือในส่วนของหัวเมืองอื่นๆนะครับเราเรียกว่าการปกครองส่วนภูมิภาคหรือการปกครองส่วนหัวเมืองนั่นเองนะคะก็มี2รูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันที่รูปแบบแรกนะครับก็คือรูปแบบการปกครองส่วนกลางนะครับการปกครองส่วนกลางนะครับเป็นอย่างไรล่ะนะครับเราพบว่าในส่วนของเมืองสุโขทัยนะครับพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขนะครับอยู่ในฐานะของการเป็นประมุขเป็นจอมทัพนะครับเป็นผู้ปกครองสูงสุดนะครับแต่ทำไมครับยังไม่มีการกระจายอำนาจมากนักนะคะ การที่ไม่มีการกระจายอำนาจมากนักแสดงว่าอะไรครับทุกๆสิ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกครองก็ดีการนำศึกก็ดีนะครับอยู่ภายใต้การตัดสินใจของ พระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ ในขณะที่นะครับการปกครองส่วนภูมิภาคนะครับเราก็พบว่าในส่วนของหัวเมืองต่างๆนะครับมีการแบ่งหัวเมืองได้2ชั้นด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยเรียกว่าหัวเมืองชั้นในนะครับก็คือเมืองนะครับที่อยู่รายล้อมอาณาจักรสุโขทัยนะครับและในขณะที่เมืองที่อยู่ไกลออกไปนะครับเราเรียกว่าหัวเมืองชั้นนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับในสมัยสุโขทัยนะครับมีหัวเมืองชั้นใน เป็นเมืองใดบ้างและมีหัวเมืองชั้นนอกนะครับเป็นเมืองใดกันบ้างนะครับ มาที่ศูนย์กลางนะครับก็คือสุโขทัยนะครับถูกห้อมล้อมไปด้วยหัวเมืองชั้นในนะครับหัวเมืองชั้นในทางด้านทิศเหนือนะครับได้แก่ศรีสัชนาลัยนะครับทางด้านตะวันออกนะครับได้แก่สรลวงสองแควนะครับถัดมานะครับเป็นหัวเมืองทางด้านทิศใต้ครับได้แก่พิจิตรและพระบางนะครับและหัวเมืองทางด้านทิศตะวันตกครับประกอบด้วยนครชุมชากลางลาวและกำแพงเพชรครับ ในขณะที่หัวเมืองชั้นนอกนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับมีหลายเมืองเลยนะครับได้แก่แพร่น่านปัวและชวาชวาตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนอาจจะสงสัยว่าไม่ได้อยู่ทางภาคใต้หรอนะฮะชวานี้ก็คือต่อมาคือหลวงพระบางนั่นเองนะครับในขณะที่หัวเมืองทางด้านตะวันออกนะครับประกอบด้วยลุมบาจายสคาและเวียงจันทร์นะครับและหัวเมืองนะครับชั้นนอกทางด้านใต้นะครับประกอบด้วยนะครับหลายเมืองเลยนะครับแพรกสรรคบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรีราชบุรีและนครศรีธรรมราชนะครับและสุดท้ายครับมาที่หัวเมืองทางด้านตะวันตกนะครับซึ่งเป็นหัวเมืองชั้นนอกประกอบด้วยเมืองฉอดและเมืองหงสาวดีครับ นักเรียนครับจากการที่เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการจัดระเบียบการปกครองนะครับนักเรียนคิดว่า รูปแบบดังกล่าวนะครับส่งผลดีต่อสุโขทัยอย่างไรครับ สำหรับการปกครองนะครับในเรื่องของการจัดระเบียบตรงนี้เนี่ยของสุโขทัยเราจะเห็นว่าสามารถแบ่งออกเป็น2รูปแบบใช่ไหมครับก็คือการปกครองส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะของในส่วนกลางก็ดีหรือในส่วนภูมิภาคก็ดีจะมีความเหมาะสมนะครับกับยุคสมัยที่เกิดขึ้นสภาพอะไรครับเรื่องของขนาดเมืองนะครับขนาดอาณาเขตตรงนั้นนะครับฉะนั้นในการปกครองนี้ก็ส่งผลดีแง่ที่ว่าเป็นตัวช่วยเกิดการพัฒนาการของด้านการเมืองปกครองของสุโขทัยได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามีความเหมาะสมกับลักษณะที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นนั่นเองนะครับ เรามาต่อที่ภาพนี้ครับนักเรียนภาพนี้ครับ ภาพนี้คืออะไรครับ เป็นเหมือนกระดิ่งใช่ไหมครับแต่บางคนมองเป็นระฆังเลยจริงๆแล้วมันคือกระดิ่งนะครับกระดิ่งนี้นะครับนักเรียนเกี่ยวข้องกับการปกครองนะครับของสุโขทัยอย่างไรครับใครทราบกันบ้าง บางคนอาจจะทราบแล้วนะครับเพราะเคยเรียนมาบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ครูเชื่อว่านักเรียนครูหลายๆคนหรือเกือบทุกคนเลยทราบแน่นอนเพราะเราได้ไปรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนก่อนหน้ากันแล้วใช่ไหมครับอ่ะนะครับแต่คุณครูยังไม่เฉลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีข้อความที่ปรากฏในศิลาจารึกนะครับมาช่วยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกระดิ่งนี้กันนะครับ ข้อความนะครับมีดังนี้ครับ ในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้หัน ไพร่ฟ้าหน้าปรกการบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจ มันจักกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้ ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเจ้าเมืองได้ยินเรียกเมื่อถามสวนความแก่มันด้วยซื่อ ไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชม จากข้อความดังกล่าวนะครับนักเรียนทำให้เห็นถึงสิ่งใดบ้างครับ ก็จะเห็นว่าทำไมครับ ลักษณะเมื่อไหมครับไพร่ฟ้าเกิดปัญหานะครับหรือมีคดีความเกิดขึ้นในเมืองนะครับคนที่จะมาแก้ปัญหาให้คือใครครับก็คือพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับโดยใช้การสั่นกระดิ่งที่ปรากฏในภาพก่อนหน้านี้เองนะครับสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าจะมาขอร้องทุกข์จะมาขอเพื่ออะไรครับ ให้รับการตัดสินคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงอะไรฮะความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์นะครับกับเรื่องของประชาชนในเมืองนะครับ และนักเรียนคิดว่าการใช้หลักในการพิจารณาคดีนะครับหรือตัดสินความต่างๆเนี่ยนะครับในลักษณะดังกล่าวนี้นะครับส่งผลดีต่อสุโขทัยอย่างไรครับ ในลักษณะที่ว่าเมื่อมีเหตุอะไรก็ตามนะครับตัวของพระมหากษัตริย์นะครับจะออกมาว่าหรือตัดสินคดีความด้วยตนเองเนี่ยครับนี่ก็มีผลดียังไงเอ่ย จะมีผลดีในแง่ที่ว่าก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างใครครับ ผู้ปกครองนะครับก็คือพระมหากษัตริย์กับใครครับผู้อยู่ภายใต้การปกครองก็คือประชาชนนะคะก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีและแนบแน่นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นักเรียนครับจากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วก็ศึกษากันมาแล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์มาถึงตอนนี้นะครับจากข้อความที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกก็ดีนะครับเมื่อนักเรียนนะครับได้เรียนมาแล้วเนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่าสมัยสุโขทัยนี้นะครับมีกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องหรือระบุนะครับเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตในสมัยสุโขทัยอย่างไรบ้างครับ เรามาที่คำถามนี้นะครับก็คือกฎหมายที่ยึดถือปฏิบัติของอาณาจักรสุโขทัยนะครับมีกฎหมายลักษณะใดบ้างและกฎหมายดังกล่าวสำคัญอย่างไรนะครับ สำหรับกฎหมายของอาณาจักรสุโขทัยนะครับเราสามารถนะครับแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะครับได้ดังนี้นะครับ ประเด็นแรกครับกฎหมายเกี่ยวกับภาษีนะครับนักเรียนก็คงจะเห็นในข้อความก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับในข้อความที่ว่าเจ้าเมืองบ่เอาจังกอบนะฮะจังกอบนะครับก็เป็นภาษีชิ้นหนึ่งนะครับเป็นภาษีเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าผ่านทางผ่านด่านนะครับฉะนั้นคำว่าเจ้าเมืองบ่จังกอบคือไม่มีการเก็บอะไรครับภาษีในเรื่องของการขนส่งสินค้านั่นเองนะฮะอันนี้กฎหมายภาษีที่เกิดขึ้นนะฮะ ต่อมาครับเป็นกฎหมายเกี่ยวกับมรดกนะครับเราจะพบข้อความในศิลาจารึกนะครับที่บ่งบอกถึงการที่ใช่ไหมครับในสมัยพ่อแม่หาทรัพย์สินอะไรไว้ได้นะครับเมื่อพ่อแม่ได้ตายไปแล้วนะครับทรัพย์สินเหล่านั้นจะตกสู่อะไรครับลูกและหลานของเขานั่นเองนะครับ ถัดมาครับกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ในที่ดินนะครับอันนี้จะปรากฏในศิลาจารึกนะครับที่บอกว่าในสุโขทัยนั้นมีป่าหมากป่าพร้าวนะครับพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยโดยบอกว่าใครนะครับที่เป็นคนถักถางหรือทำพื้นที่ตรงนั้นนะครับให้เป็นเรื่องสวนไร่นาพื้นที่ตรงนั้นก็ตกเป็นของคนที่ได้ถักถางพื้นที่ตรงนั้นไปเลยนะครับฉะนั้นก็คือสามารถเข้าไปจับจองที่ดินได้นะฮะหากใครอยากจะได้ที่ดินก็คือคุณก็ต้องไปแผ้วถางพื้นที่ที่เป็นป่าพื้นที่ที่เป็นนะฮะพื้นที่รกชัดให้กลายเป็นพื้นที่เรือกสวนไร่นาและพื้นที่ตรงนั้นก็จะตกสู่ตัวคุณนั่นเอง มาที่กฎหมายลักษณะสุดท้ายครับนั่นคือกฎหมายลักษณะลักพานะครับถูกปรากฏอยู่ในศิลาจารึกนะครับที่ถูกระบุไว้ว่าเป็นกฎหมายลักษณะโจรนะครับก็ระบุถึงการกระทำผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล้นฆ่านะครับหรือว่าการฆ่าสัตว์นะครับโดยมีการแจ้งให้ทราบก่อนนะครับรวมถึงการที่มีการไปนำสิ่งของผู้อื่นเข้ามานะครับลักษณะแบบนี้นะเกิดมีการกระทำผิดเกิดขึ้นนะครับก็จะถูกปรับไหมนะครับก็คือการปรับเงินนะครับในขณะเดียวกันนะครับผู้ที่ทราบหรือให้ที่ซ่อนนะครับแก่ผู้กระทำความผิดนะครับไม่ยอมให้ไปมอบตัวทางการเนี่ยก็จะต้องถือว่ามีความผิดไปด้วยนะครับ นักเรียนคิดว่ากฎหมายนะครับที่ยึดถือปฏิบัติของอาณาจักรสุโขทัยนะครับก่อให้เกิดผลดีนะครับต่อประชาชนในอาณาจักรหรือไม่เพราะเหตุใดจากเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้ไหมครับได้วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับว่ามีกฎหมายอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งการที่เราจะวิเคราะห์เรื่องนั้นเราต้องอาศัยข้อความหรือเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกต่างๆหรือข้อความต่างๆเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ใช่ไหมครับทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันต่อครับถึงผลดีที่เกิดขึ้นนั่นเองหรือความสำคัญของกฎหมายเหล่านั้นนะครับเราจะเห็นว่ากฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับก่อให้เกิดผลดีทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของที่เจ้าเมืองหมอจังกอบก็คือเรื่องกฎหมายภาษีตรงนี้ก็ส่งเสริมให้ไหมครับประชาชนเห็นว่าพอค้าขายและทำไมครับ ไม่ถูกห้ามไม่ถูกเก็บภาษีประชาชนก็อยากค้าขายมากขึ้นฉะนั้นก็ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจหรือด้านการค้ามากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของมรดกนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นไม่เห็นว่าไหมครับมีผลดีง่ายที่ว่าไม่ต้องมาไปฮะ ตบชิงแย่งราวกันนะคะฉกชิงแย่งราวกันว่าเอ้ยพอ พ่อแม่ตายไปแล้วสิ่งของเหล่านี้จะตกไปสู่ใครก็ตกสู่ลูกและหลานของพวกเขานั่นเองนะคะก็มีการระบุเอาไว้นะครับแต่ต่อมานะครับกฎหมายข้อถัดมาคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับการถือครองสิทธิประโยชน์ในที่ดินนะครับตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่าฉะนั้นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากมีที่มากก็ทำไมครับต้องไปแผ้วถางนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเรื่องของการพัฒนาเมืองนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับลักษณะโจรนะครับหรือลักษณะของเรียกว่าลักษณะลักพาตรงนี้นะครับที่มีการระบุไว้ก็ทำให้เกิดทำไมครับทำให้รู้ว่าสิ่งใด สามารถประพฤติได้สิ่งใดลักษณะที่ว่าไม่ควรประพฤติถ้าเกิดประพฤติแล้วจะต้องถูกไหมฮะทำโทษนะถูกลงโทษนะครับตรงนี้ก็ทำให้ประชาชนทำไมครับได้รู้ว่าอันนี้คือลักษณะที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับก็ทำให้เราได้ทราบว่าลักษณะต่างๆที่เกิดขึ้นในกฎหมายเหล่านี้นะครับทำให้เกิดสุโขทัยเนี่ยเกิดความเจริญมั่นคงในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการปกครองนะฮะด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมนั่นเองครับ นักเรียนครับถ้าวันนี้นะครับสังคมไทยเนี่ยยังคงใช้หลักกฎหมายนะครับตามลักษณะของสุโขทัยนักเรียนคิดว่าสังคมไทยจะเป็นอย่างไรครับ เราก็คงไหมฮะเรียกว่าไงฮะ อาจจะมีความไม่เหมาะสมหรืออาจจะติดขัดบางประการอยู่เพราะว่ากฎหมายสมัยสุโขทัยเนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในลักษณะของสภาพสังคมนะฮะที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นซึ่งมีความเฉพาะตัวฉะนั้นถ้าเกิดเราจะนำกฎหมายของสุโขทัยมาใช้นะครับกับสมัยปัจจุบันนี้ซึ่งสังคมมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็คงจะไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ไม่ใช่ว่ากฎหมายสมัยสุโขทัยเนี้ยจะไม่ดีไปทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วก็มีส่วนดีเราสามารถนำข้อดีในกฎหมายบางประการนะครับมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับยุคสมัยได้นะครับ จากการที่เราเรียนตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนถึงตอนนี้เราคงจะเห็นแล้วว่านะครับการเมืองการปกครองของสุโขทัยนี้เป็นอย่างไรนะครับมีลักษณะของการปกครองในรูปแบบใดบ้างนะครับมีการปกครองนะครับโดยการจัดระเบียบลักษณะใดบ้างแล้วก็มีการใช้กฎหมายอย่างไรนะครับแล้วก็ทำให้เห็นแล้วว่าลักษณะต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เองช่วยส่งเสริมความเจริญให้เกิดขึ้นกับรัฐสุโขทัยนะครับ เพื่อนะครับนักเรียนจะได้ทบทวนความรู้นะครับและได้ไหมครับเข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับคุณครูก็มีกิจกรรมนะครับมาชวนนักเรียนได้ปฏิบัติกันในชื่อกิจกรรมที่ว่าพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงนะครับให้นักเรียนนะครับได้เลือกศึกษาพัฒนาการทางด้านการปกครองนะครับของอาณาจักรสุโขทัยที่นักเรียนสนใจนะครับมา1ตัวอย่างนะครับและวิเคราะห์เปรียบเทียบความแตกต่างกับลักษณะการปกครองในสมัยปัจจุบันนะครับว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับและจะดีมากถ้านักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเหตุใดจึงเหมือนเดิมเหตุใดจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากนั้นนะครับนำข้อมูลที่เราได้จากการศึกษาและสรุปวิเคราะห์นะครับมาสร้างนะครับเป็นสื่อนำเสนอในรูปแบบอินโฟกราฟิกนะครับหรืออาจจะทำเป็นลักษณะของโปสเตอร์หรืออาจจะเป็นลักษณะของวิดีโอคลิปก็ได้นะครับจากนั้นเมื่อเราตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้วนะครับก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผ่านทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือทาง Instagram นะครับ นักเรียนครับจากการที่เราได้เรียนมาทั้งหมดในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถสรุปความรู้ได้บ้างอย่างไรบ้างครับ เราจะเห็นว่าการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยนะครับในระยะแรกนะครับเป็นลักษณะของแบบพ่อปกครองลูกนะครับหรือแบบที่เรียกว่าปิตาธิปไตยนะครับ ต่อมานะครับจึงค่อยมีลักษณะเป็นแบบธรรมราชา ทั้งนี้ก็เป็นลักษณะของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสมัยนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็มีการจัดระเบียบการปกครองนะครับในรูปแบบของการปกครองส่วนกลางและการปกครองส่วนภูมิภาคหรือเรียกว่าการปกครองส่วนหัวเมืองนั่นเองนะฮะในส่วนของกฎหมายนะครับก็เป็นลักษณะของกฎหมายที่ใช้ในแบบของจารีตนะครับในการปกครองและมีพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นผู้ที่คอยตัดสินคดีความต่างๆให้จนก่อให้เกิดความแนบแน่นและใกล้ชิดระหว่างผู้ปกครองและประชาชนที่อยู่ในเมืองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับการปกครองนะครับในสมัยสุโขทัยในวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะสนุกและมีความรู้นะครับเกี่ยวกับการปกครองในสมัยสุโขทัยมากยิ่งขึ้นนะครับในครั้งหน้านะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสุโขทัยนั้นนะครับขอนักเรียนได้รอติดตามชมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับขอจบเรื่องราวนะฮะในวันนี้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ